ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับผมนะจากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับผมนะก็ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผมนะที่กำลังมองหาหัวแปลงนะครับผมนะ ก็คือลูกค้าท่านใดนะครับผมที่ไม่มีสาย XLR นะครับผมนะแล้วมีสายแจ็ค หกจุดห้า อยู่นะครับผมนะก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมนะก็สามารถแปลงจากหัวแจ็ค หกจุดห้า นะนะครับผมนะก็แปลงเป็นหัว XLR ได้นะครับผมนะก็จะมีสองแบบเลยนะครับผมนะมีทั้งตัวผู้กับตัวเมียนะครับผมนะ นี่นี่ นี่นะตัวเมียอันนี้ตัวผู้นะครับผมนะที่ขออภัยด้วยครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นรูสำหรับเสียบ หัวแจ็ค หกจุดห้า นะครับเพื่อทำการแปลงเป็นหัวแบบนี้นะครับผมนะ นี่ก็ทำจากโลหะอย่างดีนะครับผมนะแข็งแรงทนทานนะครับผมนะ นี่ก็จะตัวนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนะ นี่ก็ถ้าสนใจนะครับผมนะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมนะใช้สำหรับงานเครื่องเสียงหรืออุปกรณ์ดนตรีต่อไมค์ได้เลยนะครับผมนะนี่ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับผมนะหัวแปลงนะครับผมแปลงเป็น XLR นะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะก็ขอฝากร้าน Numusic ไว้ด้วยนะครับ